สวัสดีครับมาพบกับรายการ Topic เด่นและคอมเมนต์เด่นเย็นนี้นะครับเป็น อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับผม เป็นรายการที่เอา topic ช่วงนั้นแล้วก็คอมเมนต์ช่วงนั้นที่น่าสนใจมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็ react กันนะครับใครชื่นชอบฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องฝากกด subscribe ด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนและอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปถ้ามีอะไรแนะนำนะครับและอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่คุณรักได้ดูกันด้วยนะครับผมไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้จะมีคอนเทนต์อะไรบ้างและเป็นอะไร topic ที่น่าสนใจหรืออะไรเกาะกระแสไป แฟนไม่ชอบที่เราแนะนำเขาคิดว่าเราสอนคิดว่าเราไม่อยู่ข้างเขาขัดเขาทุกอย่างนะครับเวลาเราแนะนำแฟน เราจะบอกประมาณว่าให้เขาระวังเวลาจะทำอะไรอย่าประมาทยึดตามหลักความเป็นจริงด้วยนะความจริงความจริงนะฮะ ทำอะไรก็ขอให้ระวังด้วยนะเขาคิดว่าเราสอนเขาเขาไม่ชอบ เขารู้สึก ตัวเองพึ่งพาไม่ได้เขาบอกว่าเราไม่อยู่ข้างเขาเลยไม่เข้าข้างเขาเลยนะครับทำไมไม่มั่นใจในตัวเขาเลย เรามั่นใจตัวเขานะ นะคะด้วยนะคะ แต่การระวังไว้บ้างก็เป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่หรอที่ผ่านมาเราคิดว่า สิ่งที่เราแนะนำมันดีเราคอยเตือนเขาให้ระวังสิ่งที่เขาทำ สิ่งที่คิดเสมอแต่เราไม่คิดว่าในใจเขาจะคิดแบบนี้อีกอย่างเวลาเราพูด เวลาเราพูดเรื่องบางอย่างในเชิงลึกวงเล็บไม่ได้ทะเลาะกันนะคะแต่หาประเด็นอะไรสักอย่างเพื่อคุยแก้เบื่อเขาบอกเราว่าเขาหาเหตุผล เอ่อเขาหาเหตุผลมาสู้เราไม่ได้เลยเพราะเวลาเรามีเหตุผลที่ดีกว่าตลอดมันทำให้รู้สึกเขาด้อยกว่าคิดว่าตัวเองพึ่งพาไม่ได้ตอนนี้เรารู้สึกแย่มากเลยเราควรเลิกแนะนำเขาดีไหมหรือมีคำพูดไหนที่ดีกว่าหรือเราควรทำตัวยังไงดีนะครับ ง่ายสุดคือเป็นตัวเอง คือผมมองว่านะครับผู้หญิงที่แนะนำหรือเป็นการที่บอกในมุมที่เราไม่เห็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ผมมองว่าเป็นเพื่อนคู่คิดแล้วก็ช่วยกันพัฒนากันนะครับผมไม่ได้มองว่าเป็นการเอาชนะหรือว่าเป็นการด้อยค่านะครับต้องต้องแยกให้ออกนะครับความหวังดีเป็นสิ่งที่ดีครับแต่ถ้าความหวังดีแล้ว สิ่งที่ เราหวังดีไปกดดันอีกอีกหนึ่งคนน่ะอีกอ่าเขาเรียกว่าเป็นคู่ชีวิตเราหรือว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าคนที่เราคุยหรือคนที่เรารักอย่างเงี้ยครับเราต้องแยกให้ออกด้วยนะครับจริงๆผมแนะนำอยากให้เราถามก่อนว่าแบบเหมือนกับว่า เอ่ออยากรู้ไหมอยากฟังเหตุผลเราไหมอะไรเงี้ยครับอยากถามให้อยากถามเขาก่อนถ้าเขาอยากฟังแล้วยอมรับได้อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีครับหรือบางทีถ้าสมมติว่าเราพูดไป คือบางอย่างอ่ะคือเข้าใจในมุมผู้หญิงและมุมผู้ชายนะครับเขาต้องการแค่ระบายแค่พูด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 แต่อาจจะไม่ได้ต้องการความคิดเห็นหรอกเก็ตไหมครับแต่มันคิดคนละมุมนะครับถ้าผมมองว่าถ้าคุยแล้วมันมีปัญหาหรือมันมันเกิดอย่างเงี้ยครับผมว่า เราเรามาคุยกันในความสัมพันธ์ในเชิงลึกกันไหมว่าแบบเฮ้ยเราให้คำแนะนำคุณอยากได้ไหมถ้าไม่อยากได้ไม่เป็นไรแต่ผมรู้สึกนะถ้าเขาพูดมาแค่อยากพูดแล้วเราเป็นคนที่เป็นห่วงอ่ะ มันก็ทำได้แค่ฟังเก็ตไหมครับถ้าไม่ไหวก็แค่เดินออกมาจากความสัมพันธ์ ผมว่าถ้า เป็นแค่แฟนหรือจากลดระดับเป็นคนคุยอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยครับมันมันมันก็แค่พูด และก็ฟังแค่นั้นเองครับแต่ถ้าสมมติว่าอยากไปต่อคนนี้แล้วพูดเรื่องนี้ไม่ได้อะผมว่าเกิดปัญหาแน่เพราะขนาดเจ้าของกระทู้นะครับเขาพูดมาเขายังรู้สึกเลยนะครับฉะนั้นคนฟังหรือว่าคนที่อ่านหรือว่าคนที่เป็น observe คนที่เห็นอยู่อ่ะมันก็ลำบากใจแทนกันครับฉะนั้นอยากให้คุยกับเขาว่าถ้าอยากไปต่อควรจะฟังเราไม่ได้ด้อยค่าคุณนะแต่คือผมเข้าใจว่าคุณเจ้าของกระทู้เขาไม่สามารถหรืออาจจะอธิบายหรือส่งข้อความไปไม่ถึงเขาแน่นอนเพราะว่าเหมือนเขามีกำแพงเขามี bias แล้วอะ อะไรอย่างเงี้ยครับผมมองว่า ยากนิดหนึ่งนะครับแต่ก็สู้ๆครับปะไปดู top comment ดีกว่าว่ามียังไงบ้างนะครับผมอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเพราะผมก็เคยอยู่ในมุมนี้แล้วผมผมมองว่าคำแนะนำจากเขาส่วนใหญ่ที่ไม่ได้มีอารมณ์หรือปราศจากอารมณ์นะครับปราศจาก bias สิ่งที่อะไรแนะนำมันก็ควรเก็บมาใส่ใจแล้วมาคิดแล้วก็แก้ไขต่อเพราะผมว่ามีคนที่ชี้นำดีกว่าคนที่ไม่มีความชี้นำ เก็ตไหมครับมีที่ปรึกษาดีกว่าไม่มี แค่นั้นเองครับไปไปดูดีกว่าผู้ชายอีโก้สูงค่ะน้องชายเรานี่บางทีอ้อง แต่ก็ไม่ยอม เวลาแนะนำอะไรไม่ฟัง เออก็จริงนะ <laughs> ผมก็เป็น เออในมุมบางอย่างคือบางมุมแค่รู้สึกว่าเราแค่ยังตัดสินใจไม่ได้ไม่ได้แปลว่าเราอ้องอะไรขนาดนั้นนะอีโก้ไม่ได้สูงแต่บางทีแบบมันคือปัญหาเพราะว่าบางอย่างมันมีวิธีการจัดหาจัดการปัญหาของแต่แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงดีมันเป็นเหมือนกับว่าสมมติว่า มันเป็นคำถามปลายเปิดอะ อะไรคูณกันได้หนึ่งร้อยอย่างเงี้ยวิธีทำแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับเช่นห้าสิบคูณสอง หรือว่าเก้าสิบเก้าบวกหนึ่งอย่างเงี้ยมันวิธีการไม่เหมือนกันแต่เป้าหมายอาจจะคล้ายๆกันครับฉะนั้นอย่าเอาวิธีการเราไปตัดสินเขา เก็ตไหมครับฉะนั้นวิธีการมันมีได้เป็นเป็นหลายๆรูปแบบฉะนั้นมันมาแล้วแต่คนนะครับอันนี้มุมมองผมนะไป ครับผมชอบคอมเมนต์ใน Facebook พอสมควรนะครับ educate ทุกอย่างคือไม่ไหวนะ พูดอะไรขึ้นมาก็สอนสอนสอน เอาแต่ความคิดตัวเองกินข้อมูลทุกอย่างไปในหัว ฉันคือเลิศปังสุดคนอื่นไม่เท่าฉันนี่แย่นะไล่มาตั้งแต่เรื่องขำจนไปเรื่องซีเรียสคือสอนหมดเป็นไรอยากสอนก็เป็นครูค่ะพอคนอื่นยัดข้อมูลกลับไปปล่อยเบอร์ไม่ชอบ ให้คนบอกเฟซทวิตท่านหนึ่งอันนี้พูดตรงพูดถึงผัว พูดถึงผัวเหนื่อยอยู่ <laughs> อันนี้ไม่ได้เชิงอะไรครับกำลังบ่นผัว <laughs> เข้าใจ ฉะนั้นเรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่งนะฮะก็ให้เขาเป็นปัญหาของเขาไป เอาแค่เป็นว่าในมุมกลับกันนะครับก็คือมุมผู้หญิงก็เจอกันนั่นแหละครับทุกความสัมพันธ์อะไรที่ไม่มี toxic ก็ปล่อยเบอร์มันก็บางทีก็ไม่ไหวนะ ครับควรต้องคุยกันมากๆครับเพราะว่าในสังคมยุคนี้คือทุกคนมีชุดความคิดชุดข้อมูลต่างกันนะครับ get ปะถ้าอยู่ด้วยกันมันต้องจูนเข้าหากันดีวะเออไม่ได้ให้ยอมแต่ให้เข้าใจเว้ย ไป เมียหรือ life coach ครับ ผมชอบความคิดนี้นะครับ ดูแบบเหยียดดี แล้วทำไมครับเมียแล้วแล้วเขาจะบอกหรือว่าแนะนำไม่ได้เหรอครับหรืออะไร แต่เขาอาจจะผิดตรงที่เขาไม่ได้ถามก่อนแต่มันก็เรื่องของเขาปะวะ เออเดี๋ยวมันโดน clothesline เหมือน พูดเล่นนะครับก็จะ life coach หรืออะไรก็มันเรื่องของเขาแต่แค่เราฟังว่าเออมันเป็นปัญหายังไงถ้าคิดจะแก้ไม่หรือไม่ช่วยเขาคิดก็ไม่ต้องไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ครับอันนี้ขออนุญาตนิดนึงครับผมชอบนิดนึงไปถูกแล้วค่ะถ้ามัวเตือนทุกอย่าง จะกลายเป็นแม่คนที่สองของเขาไป ในมุมผู้ชายนะเมียคือแม่ไม่รู้เหรอ ไม่ได้เชื่อแต่ต้องคุยกันเก็ตป่ะ เออ เอออย่างผมกับคุณแม่ก็คุยกันได้หลายๆอย่างคือเข้าใจว่าบางคนก็มีชุดความคิดหรือว่าเติบโตแบบไหนมาฉะนั้นมันต้องคุยกันมันต้องเขาเรียกว่า discuss ไม่ใช่การเถียงไอ้เวร การพูดด้วยเหตุผลกับการเถียงแยกออกปะวะ เข้าใจความหมายไหมวะ ไม่อยากใช้คำว่าแบบปัญญาชนเขาคุยกัน get ไหมฮะเดี๋ยวหาว่าเหยียดอีก หรือบางทีคำคอมเมนต์ต่างๆตลาดล่างกูไม่อยากจะพูดนะ ขออนุญาตกดเอฟเฟกต์นะครับมันดูจะได้ดู soft ลงนะครับคือผมเชื่อเรื่องของการที่เขาเรียกว่าไงดีคนที่มีระดับหรือเลเวลใกล้เคียงกันเขาเรียกว่าศีลเสมอกันแล้วกันเขาจะคุยกันรู้เรื่องแล้วจะไม่ toxic อะ get ปะคนที่รู้สึกว่าพูดอะไรไปบางอย่างที่ดีนะโดยที่บอกเหตุและผลไปแล้วหรือบอกเขาเรียกว่าอ่ะเราพูดอะไรอย่างหนึ่งแล้วเราบอกเขาเรียกว่าข้างหลัง background ว่าคำพูดเรามันคืออะไรหรือเขาเรียกว่า subtext นะครับถ้าเราบอกไปด้วยแล้วแล้วเขายังไม่เข้าใจแม่งไม่ควรอยู่ด้วยปะวะ หรือบางทีคำพูดเราดูสูงส่งไปอย่างเงี้ยเหรอ หรือยังไงมองให้ดีๆมองให้กลมนะครับผมมองว่าชีวิตคู่มันมีอะไรมากกว่านั้นครับแต่ผมหลังจากที่ผมอ่านคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับผมว่าชีวิตคู่มีปัญหาเรื่องคุยหรือว่าทัศนคติแม่งไม่ตรงกันเว้ย ใช่นะครับอ่ะไปดูอันอื่นดีกว่าตลกดีแนะนำกับเอาชนะมันคล้ายๆกันนะนี่ก็เคยเพราะเป็นผู้รอบรู้ไงมนุษย์การตลาดอะพูดเก่งแนะนำได้ทุกอย่างแต่ถ้าผู้ไม่ฟังเหรอ เออแล้วแต่เลยนี่ไม่เซาซีไม่โกรธด้วยแต่นี่จะทำให้ดูสุดท้ายพอเขาเห็นว่า มันดีและตัวเขาผิดพลาดในจุดนั้นจุดนี้เขาก็ยอมมาขอโทษ ขอความเห็นนะ แล้วมันจะปล่อยมันจะ บ่อยเข้าคำพูดนี้มันจะออกจากปากเขาเอง ชื่อเมียแล้วเจริญลองไปปรับใช้ดูจะสาวนะครับ ก็แอบงง แนะนำกับเอาชนะ ต่างกันครับ แนะนำคือการใช้ logic หรือว่าใช้เหตุผลครับ เอาชนะคือการมีอารมณ์เข้าร่วมครับ ฉะนั้นมันต่างกันอยู่แล้ว get ไหมแยกสองคำนี้ให้ออกกันนะ แนะนำคือการแนะนำ recommend ก็คือการอยากให้เขา get ไหมฮะ มีความหวังดี แต่เอาชนะอ่ะง่ายถ้าถ้ามองอ่ะมันมีความรู้สึกเหมือนกันนะ แนะนำคือ ในเชิงบวก เอาชนะคือในเชิงลบ แม่งแค่นั้นเองง่ายมาก เออ ฉะนั้นก็บอกว่าผู้รอบรู้เหรอ ต้องถามว่ารู้จริงหรือเปล่าด้วยนะครับ คือผมเคยคิดว่าตัวเองรู้ อันนี้ขออนุญาตก้าวล่วงไปแล้วกัน เคย ผมเคยทำงานกับพี่โน้ตอุดมแต้พนิชเขาก็เคยพูดในในตอนทำเดี่ยว ก่อนทำเดี่ยวก็คือคุยกันตลอด เขาบอกสมัยก่อนเขาเคยคิดว่าตัวเองเป็นผู้รู้ อันนี้ขอจากปากเฮียเลยนะ นั่งคุยกันเลย แล้วเขาบอกว่าเคยเขียนหนังสือเยอะแยะจนกระทั่งวันหนึ่งอ่ะ เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ที่ที่เกิดขึ้น แล้วเขาคิดว่าเขาไม่รู้อะไรเลย ก็คือเขาไปเรียนฟอรัมครับ ฉะนั้นเขาเลิกเขียนหนังสือเลย แต่จะมีคอลัมน์ที่เขาเขียนบ้างนะครับในหนังสือของเขา ฉะนั้นผมจะบอกเลยว่า ผู้รอบรู้ต้องดู อันนี้ผมแกะประโยคเลยนะฮะ พวกพูดไม่ฟังก็เรื่องของเขาสำหรับผมถ้าพูดไม่ฟัง ก็แปลว่าเขาไม่ได้ชอบหรือไม่ได้โอเคกับกับสิ่งที่เราพูด มันก็แค่นั้นเองครับ ก็หยุดพูด ประมาณครับ เชื่อเมียจงเจริญครับ เชื่ออย่างไรดีกว่า เชื่อคือมันมีเชื่อสองแบบ เชื่อเพราะว่าเมียเก่ง กับเชื่อเพราะว่าจะไม่มีปัญหากัน แม่งต่างกันอีกนะฉะนั้นมันแล้วแต่ความคิดครับ ขอขออนุญาตในการที่ต้องอ้างอิงหลายคำพูด หรือว่าอ้างอิงหรือบางอย่างที่ให้เหตุผล ทุกเหตุผลมีมุมมองและทุกมุมมองมีเหตุผลนะครับ ฉะนั้นก็แล้วแต่มุมมอง แต่ผมมองอีกมุมนึงมองจากคนที่ มองคนไกลๆ แล้วก็เคยมีประสบการณ์จากตัวเอง แล้วก็ประสบการณ์จากคนอื่น ได้ฟังได้เห็นได้ยินอะไรอย่างเงี้ยครับ ฉันขออภัยถ้าคำพูดไหนไม่ถูกใจด้วยนะครับ ไป ผมก็ไม่ค่อยชอบให้แนะนำครับ ชอบแบบคำสั่งที่ชัดเจน อันนี้ออกมาแนว commander <laughs> เลยก็เรียกพูดตามนะครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับ ฉันก็แนะนำไหมหรอ ผมว่าแนะนำได้ครับ แต่ในอยู่ในพื้นฐานของของความจริงข้อเท็จจริงเนี้ยเขาว่าไปนะครับ ผมชอบนะการที่เขาแย้งอะไรมาหลายๆอย่างนะครับ มันอาจจะมีคำที่เป็นไม่เข้าหูเราบ้าง หรือคำอะไรที่รู้สึกเป็น toxic อะไรเงี้ย แต่บางอย่างบางตอนเราฟังแล้วเราบางทีเรา คือเป็นตัวเองอะ่ะ เพราะสุดท้ายคือฟังมันอยู่ที่เราจะเลือกไปใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ get ไหมครับ เราแค่ฟังเราเป็นผู้ฟัง แต่ไม่ได้ไปแบบไป bias หรือว่าอะไรเงี้ยครับ ฉะนั้น มันแล้วแต่มุมมองครับฉันก็แล้วแต่คนเออเลยแล้วกันนะครับไปอ่าที่ผมอ่านมาตั้งนานครับอันนี้ผมรู้สึกว่าคอมเมนต์นี้น่าสนใจที่สุดนะครับวันหลังก็คุยตรงๆเลยว่าอยากให้แนะนำไหมที่เล่ามาอยากให้เราฟังเฉยๆหรือให้คำแนะนำขอกำลังใจหรืออยากบ่นเฉยๆหรืออยากให้เข้าข้างให้เข้าใจแค่นั้นให้เข้าใจเขาแค่นั้นสำหรับเราอ่ะบางอย่างเราเล่าให้แฟนฟังอ่ะเราแก้ปัญหาไปหมดแล้วแหละแต่แค่อยากจะมาเล่าแล้วให้เขาโอเอเฉยๆเราเหนื่อยแต่ถ้าอยากขอความเห็นหลายๆด้านก็ต้องรับให้ได้นะอย่างเจ้าของกระทู้ไม่รู้ว่าคบแบบไหนวันหลังคงจะต้องถามแบบที่เราแนะนำตอนแรกว่าจะให้เราจะเล่าให้ฟังเอ่อจะเล่าถ้าที่จะเล่าอ่ะให้แนะนำไหมหรือยังไงจะได้ไม่ตีกันอันนี้ถูกต้องครับพูดตรงๆก็คืออยากให้เป็นในโหมดไหนเช่นเล่าเฉยๆอยากให้โอ้นู่นชัดเจนมันจบเก็ตไหมครับถามไปเลยอันนี้ชอบที่สุดครับโอเคไปเป็นไงบ้างครับกับ อี พี นี้นะครับชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปถ้ามีข้ออะไรเสนอแนะนะครับแท็กคนที่คุณรักเข้ามาดูนะครับแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เขาดูกันด้วยนะครับก็ผมต้องขออภัยก่อนถ้าคำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพนะครับหรือว่าไม่ตรงใจนะครับมันเกิดจากความคิดเห็นส่วนตัวและมันเป็น reaction จากตรงนั้นนะครับฉะนั้นขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าผมมองว่าการพิมพ์อาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าไงไม่ได้สัมผัสเท่าที่พูดนะครับฉะนั้นขออภัยด้วยนะฮะผมเป็นคนชอบอ่านฉะนั้นมุมของคนอ่านก็จะเป็นแบบนี้นะครับขออภัยจริงๆครับครับไปไปดูกัน อี พี หน้านะครับถ้ามีขอบคุณด้วยทุกท่านทุกคนนะครับผม